สวัสดีครับพี่น้อง โอ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายเนาะ หลังจากใส่ขี้ปลาอิหยังแล้วเนาะ ผู้บ่าวมาตัดหญ้า เราก็ไปบ้านปางพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปแล้ว ไม่รู้จะไปทำไร ว่าสินอนพักผ่อน <laughs> สินอนพักผ่อนพี่น้องเอ๋ย อาติ้งเพราะว่า เอาไปเอาปลาให้แหน่อยู่บ้านปางว่าซั้น โอ๊ยเนาะ จะให้หนูพักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ คือแบบ อัน มีคุณแม่สั่งเนาะ จากอาทินเนาะ ก็เลยไปเอา ที่จริงนั่น บอกจิโน่แล้วตอนไปเอากระปูให้ท่าเอาก็บ่ท่า แล้วบัดนี้ นางมาก็เลยมาขายกะเทยค่ะ กะเทยก็จำเป็นต้องไปเอาให้ ตอนนี้กำลังขับรถออกจากบ้านนะคะ มุ่งหน้าสู่บ้านปางเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย ข้าวเรากำลังซ้องเนาะ กำลังซุ่มคนเอิ้นก็ได้ บรรยากาศ ผู้เหลืองน่ะก็มีเด้อ ข้าวทางนี้ก็ได้ โอ๊ย ถนนน่ะ ไม่อยากจะพูดกับถนนเลย ไปบ้านปาง สภาพถนน ทางในบ้านเรายังโอเค วิดขัวไปนี่ยังบ่รู้เลยว่าจั่งสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าก่อนสิฮอดสี่แยกสาย อั่น บ้านโสกตั้งตูนน่ะ บ่รู้ว่าทางดีหรือบ่ แถวนาเขาเนาะ วิดบ้านนาโมงเนาะ อ้าว ลูกผู้ใดเหรอ โอ๊ย บรรยากาศทางไปเนาะ ว้าย ไปบ้านปาง โอ๊ย เออ ทางลงห้วยก็ดีเด้อ เมื่อกี้นี่เห็นแม่ตา แต่เพิ่นมาหยัง ไคแต่มันแดดพี่น้องเอ๋ย มื้อเช้านี่ฝนตก มืดครึ้มฝนตก ตอนบ่ายมาผัดแดด ไคแหน่ ทางก็แห้งแหน่ คือบ่มีคนอยู่สะดุ้งเนาะ คือเก่าคือมีวะ นี่คือบ่มี แค่นั้นไปเจอกันข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตขับรถก่อน เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเปื้อนแล้ว เมื่อกี้นี่ก็เปื้อน คือว่าเกิดคันสิขับมือหนึ่งพัดย้านเนาะ ทางมันเละตุ้มเป๊ะ ทางมันแฉะพี่น้อง มันบ่แห้ง ย้านรถ อ่า ลื่นเนาะ คันแห้งอันนี้ก็โอเคอยู่ เออ ข้าวเพิ่นงามเด้อ ดูถนน นี่แหละค่ะ สวยเว้านะ วิทย์นี่ไปแฮงกะติก ทางไปบ้านปังก็สี่แยกไปพู้นก็สิไคแหน่ แต่สี่แยกมาพี้แต่ค่าบ้านน้อยนี่หา ทางสี่แยกนั้น เออ เข้าไปแนวใด ลงเลยค่ะ สนทำไม ลงเลยค่ะ นี่ เออ เอากระถางมานำนะพี่น้อง เชื่อว่าได้ บ่มีแนวใส่ ก็เลยเอากระถางมานำ เออ ทางแห้งค่ะ ทางแห้งค่ะว่างนี่ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะแห้งเนาะ เออ ทางแห้งค่ะ แต่ขุมค่ะ เออ อ๋อ อ๋อ เออ ขุม แต่แห้งค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าสิแห้งเนาะ บ่น่าเชื่อว่าสิแห้งเนาะ เออ แห้งเว้ย ดีจัง ขับรถมือเดียวสบาย อะไรอย่างงี้ บรรยากาศหนทางเนาะดี ฝนตกแบบแรงแสดงว่าแรงเติบทางจะบ่เปื้อน เออ แสดงว่าฝนตกแรงอีหลี ปกติมันสิเปื้อนได ตกบ่แรง ไปสบายเลยดูสิ เออ คือขี่รถแต่ค่าสี่แยกลงไปเพราะว่ามันสิเปื้อนเนาะ บ่เปื้อนค่ะแห้ง แต่มีขุมอยู่ก็บ่หลายเนาะ เออ ฮอดแล้วสี่แยก เดี๋ยวจังว่าสี่แยกพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะ แยกซ้ายนี่สิไปบ้านอามี แยกนี้ลงอั่นบ้านดงดอกไม้เนาะ แล้วก็แยกนี้ไปบ้านปาง แยกทางสะเอื้อยมานี่คือลงนาโมงเนาะ นี่ล่ะค่ะ เออ โอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเด้อ โอ้ เปื้อนอยู่เด้อว่านี่เด้อ มีน้ำนะคะ เปื้อนอยู่นะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านปางจ้า
ตานี่บ่อันห้องน้ำตะโนก็บ่ได้ยินอันกระปุกนะ
โอ้ยท่าเอาก็บ่ท่ายังว่าอยู่
ลืมอันลืมเบิ่งเห็นเห็นแต่ชุมนั้นเลือกชุมนั้นแล้วมันก็มัดแล้วไปโลดปัดมัดไปมันติดรถพัดมาเห็นอันกระปูนี่นี่ยังบักลาย
ลืมกระปูมาเอากับ โอ้ มาแข้งหั้นนะ
ห้องตะโนตะโนจะแม่นมันพา
ว้าย มาแข้งสลับเท้าเด้เนาะ
เอาแม่
โว้ย ไปสิเอาเท้ามาลาบอยู่ไส โอ้ย มักถั่ว
ย่างมาไว้กับมืออื่น
ยายมักถั่วพูหรือมักถั่วหยังนี่หือ ว้า ถั่วพู
อยากเลยเนาะ
โอ้ย กำลังเป็นหมาก <laughs>
อยากเข้าเด้อันนี้สิใส่หุ่นก็ได้ใส่ใส่หุ่นได้เองหุ่นตัวนี้บ่มีหุ่นก็ได้
เอาปลาพี่น้องเอ้ย เท่าไรก็ยายค่าปลาน่ะ
อะไรก็จะว่า
<laughs> ปลากับกระปูบ่ เอามีนไปใส่ซะอยู่ลุ่ม เกลือหมูบ่ ออกแล้วยายพูดเล่นไปแล้วพูดพูดเล่นไปแล้ว โอ้ย อ้าย
พัน
<laughs> อ้ายตกตารางนะอ้าย
แน่ลงเบิดแล้ว
เป็นซีฟลงตารางเนี่ย
โคตรกระปูหลายอีหลีได้
บ่มีบ่เอาในตู้นะ
อ้าว
มาจัดให้มันเถอะนะเก่งมากมอง
มาจับให้นะแม่
นี่นี่มันตายอยู่เครื่องคุเครื่องทางน้ำมันอันนั่นกระสอบมาถอดขึ้นรถ
ลงก่อน
สิเอาก้ามมันออก
จ้ามันลูกสาวเพิ่นมาก
อืม
ที่มัน
ทิ้ง
อันนั้นก็
กระพาด
อะไรทิ้งเลือกเอา
อาติงก็ เอาก้ามมันออกคือกัน ให้ลูกชายเพิ่น
เรื่องยากนะก่อน อืมอืม
เยี่ยนก็มีแต่ตัวใหญ่ได้มื้อนี้
อืม ฝนตกแรงกว่าทางบ้านเราหรือเปล่าทางนี้
ก็นี่ตัวซ้ำนี้บ่ฮู้รุ่น
อยู่บ้านน่ะบ่ได้แรงเด้อยาย
เออ
โอ้
อันนี้กลางเว้นก็แห้ง
เนี่ยช้อนเราอะ งานกลมหวยประแดกมันน้ำพี่หัวเข่าบุเพียงมาเข่งเราอะ
เออ ก็น้ำห้วยโมงมา น้ำร่องอันนี้ก็สิ อยากเต็มน้ำร่องทางข้ามบ้านปางนี่ เต็มเลย แสดงว่าทางบ้านบ่
ทางไว้แต่ว่านี่คันแม่นว่ามัดใส่กระสอบมันบ่ตาย
บ่ตก
อันนี้ค้างใส่น้ำมันโลตายจะเบิด
เออตายเป็นครึ่งทางเนาะ
เป็นเครื่องทาง
งาน
หนึ่งไว้บ่เมื่อล่ะ
เอาเข้าตู้เลยได้บ่ได้นึ่งบ่ได้หยังใด
เออ
ไม่ยากหรอก
เพราะเขาจะเผ็ดกับปูดองเดะ คันนึ่งน่ะมันว้าวเดะ คันเราน่ะ บ่เป็นตา
เขาเจนเขาผนึกแล้วเขาดอกนะ
ปลาบ่อันนั้นน่ะ
อืม มัดแล้วปากกระเป๋า
นึกคิดว่าอยู่เทิงพู้นใด
เอาได้ไรไปอีกกูนะ
ยังยังยัง
ยังแล้ว
เอาทางมาใส่เบิ่งแหน่กว่าคิดว่าใส่ทาง
ใส่กระสอบเมื่อเลยเนาะ
ใส่กระสอบนั่นแหละ
ไปดีพี่น้อง ตะข้อจ้า
ใส่ปลา โอ๊ย คือตัวน้อยแท้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เห็นปานใด
มันปลาดุกบ่ที่ไหน
แม่นเบิดนี่บ่ ปลาดุกอันนี้
เจ้าสิมาส่งกระเจ้าหรือบ่
ส่งไผ ฮะ ส่งหยังเดี๋ยวนี้
เอาเด้อกระปุก
ส่งฝา
ได้เอียนก็ได้ป่า
ตัวนี้ก็แม่นบ่ปลาดุกนี่นะ เจ้าเดียวบ่
แม่นเบิดหั้นว่ะ โอ๊ย มาคนเดียวสิเมือได้บ่เนาะ ความคิด ก็ว่าอยู่
แล้วก็มัดปากแล้วก็พาดก้น
เออ คุณอามัด เอาไม้มัดก้นให้หนูเด้อ เนาะ นี่มันผัดบ่มีอัน มันผัดบ่มีเหล็กมัดในก้นก็ได้ เบิ่งดีกว่า มันบ่ได้คืออารถอันน่ะเด้อ มันมีแนวมัด มันสิบ่ตายบ่เพิ่นฮอดพู้น
จะนั่นสอบเรียนหมด
เอาปลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสั่งปลาเนาะ คุณแม่สั่งปลา
ในประเทศนี่ก็เสียเมื่อนำกันบ่
ไป
ของประเทศ
บ่
อ๋อ
ครัว นะ
ฮะ
อันครบเด้ออยู่ในนี่
ค่ะ ใส่ถังโลด
กบสี่โต
ตะซิว คือทางมา
โอ้ คิดว่าสิใส่ มี มีแนวใส่แล้วก็ใส่ บ่มีแล้วก็บ่ใส่
มีแนวกันตกบ่นี่นะ บ่
ฮะ
มีกันตกเลยติ
บ่มีได้อาโอ๊ย
เอ้าทำยังไงเนี่ยทีนี้
มีแต่มัดใส่โซกมันได้
นี่ เนี่ยหมองกันโซกมา
โอ๊ย เก
ไม่รู้ดอก
ิน มันก็แล่นหั้นแล่นนี่ตั่ว
เชียร์ลำลังบ่ ใช่ไหมเลย
เอาไม้เอามัด
เอาไม้ขาด
มัดใส่นี่นี่ มัดใส่โซกมันนี่
บ่ได้เลย
ฮะ
เอาไม้กาดมัดกาดติดกัน
เฮ้ยอันนี้ว่าไม่ ไม่มีไหมไม่อ่ะ
มีแต่เชือกตัวนี้แหล้วเชือกนี่มันก็สิอยู่ส่ำใดบ่ จักเขาเฮ็ดไว้อิหยังตัวนี้ รถก็รถอันนั้นมา โอ๊ย คันรู้นี่ก็เอาซาเล้งมาโลดแหล้ว สนหยัง
หลายกิโลดูนะอีหลอย ไม่รู้จะแข็งแรงที่ฮักขางข้างนี่เลย
อ่า
เงาพาดใส่อันมัดมัดย้อนขางนี่เลยนะ
เอาซาเล้งเฮาหันตีให้ใส่ให้มันเมื่อ มื้อเช้ามื้ออื่นก็ให้เขาบังโน่ออกมาแล้วก็เอารถคันนี้เมื่อ
ดูนะ
ฮะ
บุ้ยว่าเสือกข้างเสือกยังไง
รถจักรก็น่าสิได้อยู่มัดข้างละสองสอบยาย
มัดผ้าใส่อัน ไปที่ป่าเทศให้ออกผักเด้อ
แล้วแล้ว
ตายยังเงยเลย
อันนี้นะ เออ
เทศอยู่ที่บอกว่าเข้าใจ
ของแม่น้อยบ่แม่น้อยซื้อบ่
แม่นจ้า
เออ ก็ว่าอยู่ คือว่าทางอาเทนนู่นล่ะบ่รู้ว่าของแม่น้อย
ประเทศน่ะอยู่พี่
เออ
อือๆๆ
ของเอาเมื่อในเฮือนน่ะแม่แต่เอียนกับกระปู
เขาเอาเมื่อในเฮือนมีแต่เอียนกับกระปู
มีแต่เอียนกับกะปูอันนี้
จ้า
เอามาส่งเขาเลย
อันนี้ห้องแม่น้อย
โอเคค่ะ
ไปส่ง
เดี๋ยวหนูมาส่งให้ซั้น
จ้าไปส่งให้เพิ่นเลยจ้า เมื่ออีร้อยเอาเมื่อเลยจะเอาเมื่อครัวอยู่เฮือนเลย
เออ
เมื่อส่งให้แม่ใหญ่เงิงเด้อ
หนูไม่เข้าใจ เอ้าเพราะว่าไปเอาปลาให้แหน่เด้อว่าซั้น
จ้า เออ
ฮ้วย ปลาไผไปสิรู้ว่ามีแต่ว่าอาเทนสั่งเนาะ ก็ปลาอาเทนตั่ว
อีร้อยก็งงซะเลยหารายการหน่อย
อือ เอ้า ค่าปลาค่ะ นี่นี่
ร้อยมาเลยร้อย
ทอนมาร้อยหนึ่งค่ะ
อยู่สายละถงจ้านะ ขอบคุณจ้า สิไปใส่ข้าป่าข้าเจ้าใช้ถงจ้านะ
โอ้ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่คุณอาเอ้ย ร้อย คุณอาเทนเอ้ย ร้อยหนึ่งนี่ค่าน้ำมันหนูเด้อ <laughs>
มันประเทศแล้ววะ
แล้วแล้ว เมือก่อนบัดนี้ <laughs> มันจะบ่ตายบ่เผื่อมาฮอดพู้นนะ
มันยังมีน้ำอยู่หรอวะ
อาเทมันยังมีน้ำอยู่เนี่ยไปซะแล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เมื่อก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเนาะตายกะบ่ว่ากันเด้อคุณแม่เด้อเนาะอืม
ไปแล้ว
เอาถอกมาขาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ว่า ว่า
เมื่อก่อน
ขอบคุณอะไรจ้าเขาก็ไป ไปเลาะซื้อให้อีกอยู่ทึ่ง
อืม เมื่อยังมาถามคุณอาเทนใหม่อีกเดี๋ยวนี้
อืม
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเมื่อก่อนค่ะ